เชื่อเปี่ยมล้นด้วยการขอบพระคุณ จากคนไม่กี่คน ที่อดทนอธิษฐาน ผ่านมาจนวันนี้ ยี่สิบแปด ปีที่ภูมิใจ เราจะไปต่อไป ด้วยรักและศรัทธา เป็นแสงสว่างแก่มวลชน ขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่ทรงเทพระพรลงมา ตลอดวันเวลามาอย่างชื่นใจ ขอบคุณในความรักเมตตาทรงนำพาให้มาเป็นหนึ่งเดียวกับคริสตจักรพายัพของเรา ผ่านปัญหามากมาย ผ่านเรื่องร้ายเรื่องดี จากนี้เป็นก้าวใหม่ เราต้องก้าวไปสู่จุดหมายเพื่อทำตามพระทัย ของพระองค์ให้แผ่นดินพระเจ้า มาตั้งอยู่ เชิดชู กายจิตชีวิตเกิดผล ยังรักล้นอย่างมั่นคง มั่นคงในความเชื่อเปี่ยมล้นด้วยการขอบพระคุณ จากคนไม่กี่คน ที่อดทนอธิษฐาน
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกท่าน ในค่ำคืนวันนี้ เป็นห่วงเวลาสุดท้าย ของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะผ่านพ้นไปเข้าสู่ศักราชใหม่ ก็อยากจะให้ขอนำพระวจนะคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า มายังพี่น้อง เพื่อที่เราจะก้าวเดินสู่ปีใหม่ด้วยความมั่นใจ จากพระวจนะธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในโยชูวาบทที่หนึ่ง ตั้งแต่ข้อที่ห้าเป็นต้นไป ไม่มีใครจะยืนหยัดต่อหน้าเจ้าได้ตลอดชีวิตของเจ้า เราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไร เราจะอยู่กับเจ้าอย่างนั้น เราจะไม่ละเลยหรือทอดทิ้งเจ้า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด เพราะเจ้าจะทำให้ชนชาตินี้ได้รับแผ่นดินนั้นเป็นมรดก ซึ่งเราปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขา ว่าจะยกให้เขา เพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด พี่น้องครับใน ค่ำคืนวันนี้ ในเวลาแห่ง ช่วงเวลาเก่ากำลังจะผ่านพ้นไป และห้วงเวลาใหม่กำลังจะเข้ามา ก็อยากจะขอให้พบให้พระวจนะคำของพระเจ้า ในหญิงในหนึ่งโยชูวาที่ข้าพเจ้าได้อ่านไปเมื่อกี้ ให้เป็นพระพรสำหรับพี่น้องทุกๆท่าน ที่จะ ก้าวเดิน ในขวบปีใหม่ที่มาถึงนี้ ด้วยความเชื่อมั่นและด้วยความไว้วางใจ เมื่อท่านหันหลังกลับไปยังปีเก่า สองพันยี่สิบสี่ ท่านจะเต็มล้นด้วยพระคุณพระพรและการโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า ก็ในโอกาสนี้ ในนามของศิษยาภิบาลคริสตจักรพายัพและพี่น้องมวลสมาชิกทุกๆท่าน ก็ใคร่ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดเมตตานำพาสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านตลอดวันคืนชีวิตของท่านด้วยการพึ่งพิงพึ่งพาด้วยการพำนักพักอยู่ใน พระวจนะคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า อยู่ภายใต้ร่มพระคุณความรักของพระเจ้าตลอดวันคืนชีวิตของท่าน ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาและอวยพรทุกท่านเราจะเข้าก้าวสู่ปีใหม่นี้ด้วยความชื่นชมยินดีไปด้วยกัน ขอพระบารมีคุณความรักและสันติสุข ซึ่งมาจากพระเจ้าคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดดำรงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายตลอดปีใหม่ที่กำลังมาถึงนี้และตลอดไปในวันชีวิตของท่าน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับขอพระเจ้าโปรดอวยพระพรทุกคน อาเมน สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกท่าน ในค่ำคืนวันนี้ เป็นห่วงเวลาสุดท้าย ของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะผ่านพ้นไปเข้าสู่ศักราชใหม่ ก็อยากจะใคร่ขอนำพระวจนะคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า มายังพี่น้อง เพื่อที่เราจะก้าวเดินสู่ปีใหม่ด้วยความมั่นใจ จากพระวจนะธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในโยชูวาบทที่หนึ่ง ตั้งแต่ข้อที่ห้าเป็นต้นไป ไม่มีใครจะยืนหยัดต่อหน้าเจ้าได้ตลอดชีวิตของเจ้า เราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไร เราจะอยู่กับเจ้าอย่างนั้น เราจะไม่ละเลยหรือทอดทิ้งเจ้า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด เพราะเจ้าจะทำให้ชนชาตินี้ได้รับแผ่นดินนั้นเป็นมรดก ซึ่งเราปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขา ว่าจะยกให้เขา เพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด พี่น้องครับใน ค่ำคืนวันนี้ ในเวลาแห่ง ช่วงเวลาเก่ากำลังจะผ่านพ้นไป และห้วงเวลาใหม่กำลังจะเข้ามา ก็อยากจะขอให้พบให้พระวจนะคำของพระเจ้า ในหนึ่งในหนึ่งโยชูวาที่ข้าพเจ้าได้อ่านไปเมื่อกี้ ให้เป็นพระพรสำหรับพี่น้องทุกๆท่าน ที่จะ ก้าวเดิน ในขวบปีใหม่ที่มาถึงนี้ ด้วยความเชื่อมั่นและด้วยความไว้วางใจ เมื่อท่านหันหลังกลับไปยังปีเก่า สองพันยี่สิบสี่ ท่านจะเต็มล้นด้วยพระคุณพระพรและการโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า ก็ในโอกาสนี้ ในนามของศิษยาภิบาลคริสตจักรพายัพและพี่น้องมวลสมาชิกทุกๆท่าน ก็ใคร่ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดเมตตานำพาสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านตลอดวันคืนชีวิตของท่านด้วยการพึ่งพิงพึ่งพาด้วยการพำนักพักอยู่ใน พระวจนะคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า อยู่ภายใต้ร่มพระคุณความรักของพระเจ้าตลอดวันคืนชีวิตของท่าน ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาและอวยพรทุกท่านเราจะเข้าก้าวสู่ปีใหม่นี้ด้วยความชื่นชมยินดีไปด้วยกัน ขอพระบารมีคุณความรักและสันติสุข ซึ่งมาจากพระเจ้าคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดดำรงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายตลอดปีใหม่ที่กำลังมาถึงนี้และตลอดไปในวันชีวิตของท่าน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับขอพระเจ้าโปรดอวยพระพรทุกคน อาเมน